เราไปเริ่มกันที่ตัวที่รั้งท้ายกลุ่มเลยนะครับ กับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ คุณผู้ชมครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้เปรียบเทียบอัตราการบริโภคน้ำมันของ B S U V ในกลุ่มเครื่องยนต์เบนซินกันไปแล้วนะครับ โดยอัตราการบริโภคน้ำมันแต่ละรุ่นก็เป็นการอ้างอิงจาก Eco Sticker นะครับ และในคลิปนี้จะเป็นการเปรียบเทียบ B S U V ในบ้านเราในกลุ่มขุมพลังไฮบริดซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หก รุ่นจาก ห้า ค่ายนะครับเราไปเริ่มกันที่ตัวที่รั้งท้ายกลุ่มเลยนะครับ กับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ก็มีอยู่รุ่นเดียวคือ Toyota Corolla Cross ขุมพลังไฮบริดนั่นเองนะครับ รวมพละกำลังทั้งจากเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันของตัว Corolla Cross Hybrid ในเมืองอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สี่จุดสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปคือตัวที่มีอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร ก็ดีขึ้นมาจากกลุ่มเมื่อกี้นิดนึงนะครับ กลุ่มนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นจาก สอง ค่าย ตัวแรกก็ได้แก่ HAVAL JOLION ตัวขุมพลังไฮบริดจากค่าย Great Wall Motor นั่นเองนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ดี เอช ที นะครับ อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สี่จุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือว่า ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มีอัตราการซดน้ำมันรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือ Nissan Kicks ขุมพลัง e-Power ขุมพลัง e-Power จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ตัวเครื่องยนต์ไม่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าจะทำหน้าที่ปั่นไฟแล้วก็ส่งไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารหัส อี เอ็ม สี่สิบเจ็ด ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อยสิบ ถึง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันของ Nissan Kicks e-Power ในเมืองอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สี่จุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็เท่ากับ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือกลุ่มที่ทำอัตราการบริโภครวมได้ดีขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มีอยู่ สอง รุ่นจาก สอง ค่าย ตัวแรกก็คือ Toyota C H R Hybrid หนึ่งจุดแปด รวมพละกำลังทั้งจากเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที อัตราการบริโภคน้ำมันของ Toyota C-HR ในเมืองอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ตัวที่สองที่ทำได้ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือตัว MG VS HEV ตัวน้องใหม่จากค่าย เอ็ม จี นั่นเองนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า MG VS ตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราการบริโภคน้ำมันของ MG VS ในเมืองจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมือง ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้าจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของการประหยัดน้ำมันของฝั่งขุมพลังไฮบริดนะครับ ก็ได้แก่ตัว Honda HR-V eHEV นั่นเองนะครับ ขุมพลัง eHEV หรือว่าไฮบริดของตัว HR-V จะมากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน ถึง แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ ศูนย์ ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที อัตราการบริโภคน้ำมันของ Honda HR-V HEV ในเมืองจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อัตราการบริโภครวมอยู่ที่ สามจุดเก้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ในภาพรวมก็ถือว่า B S U V ในกลุ่มไฮบริดเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในยุคที่น้ำมันแพงๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอัตราการบริโภคน้ำมันที่เรานำมาเปรียบเทียบเป็นการอ้างอิงมาจาก Eco Sticker ของแต่ละรุ่นนะครับ แน่นอนว่าในแง่ของการใช้งานจริงจะมีความแตกต่างกันออกไปตามสภาพของการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ